มือถือ Redmi ถ้าปุ่มเปิดปิดพังเราจะเปิดเครื่องได้ยังไงอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูขั้นตอนกันนะครับ ในการเปิดมือถือ Redmi มือถือ Xiaomi หรือมือถือ Poco มือถือ เอ็ม ไอ ในกรณีที่ปุ่มเปิดพังเนี่ยนะครับ ก็คือมันกดไม่ได้เลยนะ แต่ว่าปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงยังได้อยู่ เราจะเปิดยังไง มือถือ Xiaomi เนี่ยนะครับ หรือมือถือ Redmi นะตระกูลพวกเนี้ยมันจะไม่สามารถสัมผัสได้ในโหมด Recovery นะ ดังนั้นมันจะไม่ง่ายเหมือนกับพวก Vivo Oppo นะครับ ดังนั้นในการที่เราจะเปิดเครื่องเนี่ย เราจะต้องทำการเข้าโหมด Fast Boot แล้วใช้โปรแกรมสั่งนะครับ โปรแกรมโหลดยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำละเอียดดูให้จบนะนะครับ ประมาณสัก ห้า นาทีตัวนี้ เสียเวลานิดเดียวแต่ว่าเราใช้ประโยชน์ได้ โอเค ก่อนอื่นนะครับมือถือเราจะต้องทำการเข้าโหมด Fast Boot ด้วยปุ่มลดเสียงนะครับเข้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้ถอดสายออกจากคอมก่อน ถ้ามันเสียบชาร์จอยู่นะนะครับ การเข้าโหมด Fast Boot ให้เราทำการกดลดเสียงแช่ไว้นะครับ กดลดเสียงแช่ไว้อ่าลดเสียงแช่ไว้ แล้วทำการเสียบสายนะครับ รอจนกระทั่งมันเข้าโหมด Fast Boot เนี่ย Fast Boot มันจะเขียนว่า Fast Boot ตัวหนังสือสีแดงเห็นไหมนะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ทำให้เราสามารถใช้คำสั่ง Fast Boot ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาที่คอมครับ คอมเราเนี่ยเรายังไม่มีโปรแกรมให้พิมพ์ตามนี้เลยใน Google นะครับ ให้พิมพ์คำว่า mini adb fastboot นะครับ อ่า ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการให้เราพิมพ์คำสั่งได้นะครับ ถ้าเราไม่ติดตั้งตัวนี้นะครับ ตัว Fastboot ในคอมเรามันจะยังไม่มี มันจะไม่สามารถทำงานได้นะนะครับ พิมพ์ตามนี้เลยจากนั้นนะครับ พิมพ์ค้นหามันจะมีคำว่า mini adb fastboot หนึ่งจุดสี่จุดสาม นะครับ เป็นเวอร์ชันนี้ อ่า หลังจากเราพิมพ์ค้นหาเสร็จนะครับ มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ ให้เรากดเลือกโหลดตัวนี้นะนะครับ Android File Host เนี่ย เว็บนี้นะครับ พอเข้ามาในหน้าเว็บนะครับ ให้เราเลื่อนหน้าจอลงมานะ มันจะมีปุ่มให้เราเลือกโหลดนะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหมดาวน์โหลด click here to start download เนี่ย ปุ่มสีเขียวยาวเนี่ย คลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วมันจะทำการโชว์เซิร์ฟเวอร์ให้เราโหลดขึ้นมานะครับ มันจะโชว์อีกนะครับ กดปุ่มสีเขียวยาวอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะลิงก์ไปยังเซิร์ฟเวอร์ของไอตัวโปรแกรมที่มันอยู่ จากนั้นมันจะทำการโหลด มันใช้ไฟล์มานิดเดียวนะ โหลดเสร็จก็ทำการคลิกเปิดแล้วครับ จากนั้นก็ทำการกดติดตั้งนะครับ กด yes แล้วก็เน็กเน็กไปเรื่อยๆนะครับ ดูตรงที่ว่า show desktop นะ มันจะมีคำว่า create นะครับ create desktop เนี่ยตัวนี้สำคัญ ถ้าเราไม่ติ๊กมันจะไม่โชว์ที่หน้าจอนะ ให้เราติ๊กด้วยนะ ของใครไม่ได้ติ๊กนะครับ เนี่ยติ๊กใส่แบบนี้นะครับ เป็นการสร้าง shortcut ก็คืออ่าเป็นสร้างอ่าให้เราเข้าที่ main ที่หน้าจอได้นั่นเอง ถ้าเราไม่ติ๊กตัวนี้มันจะไม่โชว์ที่หน้าจอนะครับ หลังจากเราลงเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำการให้เปิดอัตโนมัติอ่าถ้ามันเปิดเราก็ใช้งานต่อได้ แต่ถ้าเราปิดลงไปแล้วเราจะเปิดยังไงอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ก็ปิดลงไปตัวนี้นะครับ มันจะมี shortcut โผล่ขึ้นมาตัวนี้นะ mini adb เห็นไหมแล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งได้นะ โอเค หลังจากเราทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จมือถือตอนนี้เสียบกับคอมอยู่นะครับ ให้เราพิมพ์คำสั่งลงไปนะครับ พิมพ์คำว่า fast boot แบบนี้ เหมือนกับที่มันโชว์อันสุดท้ายเห็นไหม พิมพ์ตามเลยครับ F A S T B O O T นะครับ fast boot จากนั้นให้ทำการกดวรรคหนึ่งครั้งนะ แล้วพิมพ์คำว่า reboot ลงไปนะครับ R E แล้วก็ B E E T แบบนี้นะ อ่า พอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยกด enter ครับ อ่า ดูนะ กด enter ปั๊บ นะครับ นะครับ ตัวโปรแกรมจะสั่งมือถือ reboot นะครับ เรียบร้อยเห็นไหม มือถือเราก็จะทำการบูตเปิดขึ้นมาอัตโนมัติทีนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็รอนะครับ บางท่านถามว่าถ้าผมไม่มีคอมผมต้องทำยังไง วิธีที่สองอีกอันหนึ่งก็คือมันจะยากหน่อย เราต้องจิ้มแผงวงจรเอานะครับ วิธีการจิ้มแผงวงจรทำยังไง เดี๋ยวผมจะวางคลิปให้ดูใต้คลิปนี้นะ ท่านก็ไปดู หรืออันที่สามก็คือเปลี่ยนแพรสวิตช์ครับ เปลี่ยนแพรสวิตช์เปิดปิด อันนั้นคือง่ายสุดๆละนะครับ ราคาน่าจะไม่เกินสามร้อย นะครับ เนี่ย หลังจากเราเปิดขึ้นมาได้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ในกรณีมันดับเองแล้วก็เราจะปลุกมันยังไงนะครับ เราสามารถตั้งค่าให้มันยกขึ้นแล้วปลุกได้นะครับ โดยไปที่ตั้งค่านะ นะครับ ไปตั้งค่าไว้ พิมพ์คำว่ายกในพิมพ์ค้นหาลงไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่ายกลงไป หมายความว่าเรายกมือถือขึ้นปุ๊บ ปุ่มมันจะสว่างขึ้นมานั่นเองนะ นะครับ ยกขึ้นเพื่อปลุกเห็นไหม อ่า แตะเข้าไป นะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดเปิดเมนูนี้ใช้งานนะครับ ฟังก์ชันใช้งานนะครับ แตะหน้าจอสองชั้นเพื่อปลุกก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะครับ ให้มันสลิปลงทีนี้ เดี๋ยวดูว่าเวลาเรายกขึ้นมาแล้วมันจะปลุกเองไหม ใช้กรณีเครื่องเปิดปกตินะ แต่มันสลิปหรือมันหลับลงไปนะครับ ยกขึ้นมาเพื่อเปิดมันนั่นเอง เปิดหน้าจอ ในกรณีที่เราปุ่มเปิดมันใช้งานไม่ได้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะ มันสลิปละ เดี๋ยวเรายกขึ้นมาครับ ปั๊บ เป็นไง ติดขึ้นมาเรียบร้อย เห็นไหม อ่า ทีนี้ถ้าในกรณีมันดับลงไปแบบนี้ เคาะสองครั้งเพื่อเปิด เห็นไหม เมื่อกี้ผมเปิดฟังก์ชันไว้สองตัว เราก็สามารถใช้งานได้ทั้งสองแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ยกขึ้นเพื่อปลุก หรือทำการกดแตะหน้าจอสอง สองครั้งเพื่อปลุกเนี่ย ก็ทำได้เหมือนกัน โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ Xiaomi Redmi นะครับ